เอาข้อสอบมาถามกับท็อฟฟี่เล่นๆกัน ครูตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหมายความว่าอะไรเพื่อนคำว่าครูไม่ใช่ครูนะ
ผู้ที่ทำงานหนักหน่วงกูรู้แบบแปลว่าทำงานหนักผู้ที่ทำงานหนัก
ไม่ใช่ครูนะคำว่าครูนะเพื่อน
อ๋อคำว่าครู อ๋อ
คำว่าครูเฉยๆคือผู้สั่งสอนศิษย์แต่ถ้าเป็นครูรู้อ่ะแปลว่าหนัก
เออ
เนี่ยฟี่อันนี้เราต้องรู้ว่า learning by doing เป็นแนวคิดของใคร
จอห์นดิวอี้
<laughs> มนุษย์เกิดมาเปรียบเสมือนผ้าขาวนี่ใครเพื่อนพาลอฟ
จอห์นดิวอี้
สกินเนอร์ ดิวอี้แม่มาต่อผ้าขาวลุโซ่จำไว้
ผ้าขาวเลยนะ
ลุโซ่ลุโซ่ลุโซ่
ผ้าขาวลูกโซ่ผ้าขาวแชร์ลูกโซ่
มันชื่อบาลุโซ่นะ
แล้วที่ เป็นหนูอะทดลองกับหนู
หนูนี่จะเป็นของมาสโลหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นกลุ่มไอ้พวกเนี้ยแต่กูจำไม่ได้ว่าหนูเป็นของใครอ่ะเกมมาแล้วจังวะ ไอ้พวกสัตว์อ่ะกูไม่จำเลยกูจำเป็นพวกกลุ่มดีกว่า กลุ่มพฤติกรรมกลุ่มไอ้พวกนั้นอ่ะ
อื ม
แต่จำไว้ก็ดี